เดี๋ยวมันสิกลิ้งลงน้ำค่ะเบิ่ง อ้าว มันเฮ็ดอีหยังในแนวนั้น เพราะมันหมุนตัว
เล่นไม้
โอ้ยมาอ้วนแท้
เล่นกังฟู กังฟูแพนด้า
อ้าว
มันเล่นกังฟู
อ้าวมันเฮ็ดหยังแนวนั้นสูอ้าวมันเฮ็ดหยังแนวนั้น โอ้ไม่ก็มีตัวหันน้ำมันนั่น
อืม
มันเล่นใหม่เลยเดี๋ยวนี้
มันเล่นไม้นั่นน่ะนั่น โอ้ นี่เบิ่งนี้บ่น่ะเบิ่งนี่น่ะมันหมดโอ้มันกัดหัวกระเทียมเห็นบ่นั่น เออนั่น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  โอ้ยมันหมุนเห็นบ่นั่น
อืม
อ้าวอ้าว เห็นบ่สู
ตกน้ำซะเนาะ
โอ้ตกน้ำซะเนาะ
ว่าจักเว้ย
ตกน้ำซะเนาะ
อ้าว โอ้ย โอ้เล่นไม้เนาะเพิ่นนี่
ตกน้ำซะเนาะ กิ่งกกน้ำของลองก็เนาะ เว้ย
อุ้ยมึงแน่สูมันเล่นหน้ามันเล่นไม้สี
ดาบไง
มาเบิ่งติเออมันหักหัวขี้กระเทียมมึงแน่ นี่ตัวแม่เอ้าลงน้ำ เออมันเล่นไม้ เอ้า โอ้ลี่หนาเนาะเพิ่นนี่เนาะ
โอ้ ลงน้ำได้บัด
โอ้
หูเขียว
นอนตื่นขึ้นมาลูก กินอีหยังมาอ้วนแท้ลูก
หมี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 
ถ้าเบิ่งว่าสิซักหัวขี้กระเทียมให้เบิ่ง
ตกตกตกเอามือออก
เฮ้
ปอด
เอออ้วนขนาด
คือว่าลงน้ำ
มีกล้วย
โอ้ย
มันสิลงไปเอาน้ำมา
ไปห้างยัง มันต้องน้ำ
ลงน้ำ
เล่นน้ำบ่
มันต้องน้ำ น้ำมันน้ำไม่อีตัว
อืม
ลงน้ำมันต้องน้ำ
อ้วนอ้วน
ฮะ มิว
อ้าวอ้าว
ตัง
โอ้เปิดน้ำใส่เจ้าของ โอ้
เฮ็ดเป็น
อาบน้ำบ่
อืมอาบน้ำ
เฮ็ดเป็นเนาะ
อืม
<laughs>
โอ้ล้าง
แต่มือมัน
อืมจกหินเจ้าของล่ะ